ว่า สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน ตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรวะ ไม่รู้ครับ ผมจำชื่อไม่ได้ เข้ามา ก็ในตอนแรกไม่มีอะไรนะ ก็พิมพ์ register password อะไร แล้วก็ออก แล้วลองเข้าใหม่ดู แล้วก็หันมาด้านซ้าย จะมีของแจก คลิกขวานะ โอ้ ใครเกรียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ สวมก่อน มา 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 เอา เฮ้ย มึงหนีกูเหรอ เนี่ย เกรียนแล้วจะไป ฝีมือใช้ได้เลยนี่ มาเอาเนื้อก่อนนะ โอ้ item rare craft block เอาแม่คุณหายเหรอ นี่ ทรัพยากรชั้นเยี่ยม กล่อง นี่กะเอาไว้ใช้จนไม่หมดเลยใช่ไหม อ่า ไม้มันรับไปแถวนี้ได้ กระจกไม่ต้องเผาแล้ว อ๋อ อันนี้ ได้มาจากไหนไม่รู้ โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบปัว เฮ้ย แม่งเอ็นชานด่ามาถอยกัน โอ้ย รู้สึกเสียงเพลงไมค์ครับนี่เริ่ม อืม เพราะเป็นบางเวลา เตรียมดาบปะทะ เคลียร์ ไปไหนต่อเดียเพิ่งเข้ามาเอง What the Survival Homeland อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก ห้อง จี เอ็ม เหรอ คิวมอน เออ ไปคิวมอนกัน อืม แม่ มียาให้ด้วยในวิชั่น โอ้ มอนตัวนี้ถ้าตบทีเดียวนี่กูตายแล้ว เออ โอ้ย ตาลาย ไม่ได้ลงมอน เอ้ย มอด ไทย เอาไว้ เออ โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ยาวอ่ะ มา มา มาเลย โอเคครับ อ๋อ ยอมแพ้แล้ว ตามกูมาดิ กลับดีกว่าครับ เออ โอ้ย แหลกแหลกแหลก อ่ะ ไม่งั้น น่า แปดสิบเจ็ดแล้วครับ หาเงินง่ายนะไม่ต้องห่วง เป็นชั้น โน โน อืม เครื่องปั๊ม เอ พี ขั้นสูง ปั๊มเล่นๆไปก่อน เนื้อสดอร่อยที่สุด อือ โอ้ บัฟเอ พี เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครับ เอาเท่านี้ก่อน ตาลาย นี่ ไม่ทำอะไรบ้างเหรอ อืม เออ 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 สโนแลนด์ แม่ คิวมอน ห้อง จี เอ็ม อย่าเข้าไปเลยครับ ผมไม่ค่อยอยาก วิดีโอ โอ้ มันจะแหลกไหมเนี่ย เออ ปรับ ปรับอย่างนี้ค่อยดีหน่อย ไปไหนดี อืม private ไว้ดีกว่า โอ้ โห เทคดิไม่ใช่ private โอ้ สับสนแล้ว ไม่ได้เล่นตั้งนาน อืม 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 ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำ เดินเล่นไปก่อน โฮมแลนด์ โฮม อืม อืม แหลก แหลกเหรอ เสียงมันน่าสงสารเหลือเกิน อยู่ไหน เจ้าแมวน้อย เจ้าอยู่ไหนน่ะ ออกมาให้ข้าข้าซะดีๆนะ โอ้โห อืม หมา ไป Survivor กันดีกว่าครับ อืม เรื่องของใครเนี่ย โฮม ไม่รู้นะ อืม มีการวางโปรเทคอย่างดีเลย คงจะหาตัวจับได้ยาก ตบดอกไม้เล่นดีกว่า อู้ อือเอือ เจ็บหลายหัวใจเหมือนกัน เราจะไม่ยอมตายที่นี่ โอ้ ลืมหยิบท็อตมาซะด้วย เอา ธนูปากอีก โอเค โอ้ เจ็บ อืม หาที่ทำกินยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่าเราไปหาซอมบี้กันดีกว่า อืมอืมอืม มา ซอมบี้ มา นี่ มา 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 แค่นี้ อะไร โอ้ เทคนิคการปีนเขา ไต่เถาวัลย์ เอ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้ย มา มา เอาชึบ เอาชึบ กระโดดฟันเจ้าแกะ เจ้าแกะ เจ้าแกะ ตอนนี้มันตอนกลางคืน ไม่รู้จะทำอะไรดี ไล่เก็บมอนไปเรื่อยๆดีกว่า อืม ตบสี่ทีตาย <coughs> โอ้ โปรเทค โปรเทค เออ โปรเทคไว้อีกแล้ว You don't have permission for this area อือหือ หาที่ขุดเจาะไม่ได้เลย ใครวะ โดได้ไหม สักอันหนึ่ง <laughs> ว่าแล้ว อืม บ้านใหญ่ที่นี่ Don't have permission เออ เอาเข้าไปครับ เอาเข้าไป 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 อ่ะ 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 กันพาวเดอร์ โอเค ไอ้กระดูก เออ ตบนั่งครึ่งหัวใจ รู้ไหมมันแสบแค่ไหน แมงมุม แมง แมงมุม แมงมุม เฮ้ย เอ้า พี่จะตบดูนะ อย่าตบดู อุ้ยแหลกแหลกแหลก นะแหลก อืม รู้สึกทุบไม่ได้เลยนะครับ นี่ออกก็อ้าแหลก แหลกโอ้ยเอือ แหลกดีมีเฮ โอ้โห มันช่างลำบากขนาดนั้น เราค่อยมาต่อกันดีกว่า